ตกเย็นเราต้องเดินเลาะนะคะ วันนี้เรามาเลาะที่ตลาดโต้รุ่งศรีนครลำดวนค่ะ ตั้งอยู่หน้าสถานีรถไฟอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะคะ คนพลุกพล่านเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาอุดหนุนกับข้าวซื้อกับข้าวถุงไปกินที่ห้องนะคะ กินที่ร้านก็ได้นะคะ กินที่ห้องก็ได้แล้วแต่ความสะดวกของใครของมันนะคะ อันนี้คือข้างหน้าคือสถานีรถไฟศรีสะเกษค่ะ รถไฟยังไม่มาจ้ะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นตลาดโต้รุ่งแล้วเดินเข้ามาแล้ว โอ้โห ของขายเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกซื้อนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารอีสานนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งทานค่ะเพิ่งหัวพลบค่ำคนยังไม่เยอะ ต้องเข้าไปข้างในค่ะ ตลาดยาวมากค่ะเพื่อนๆค่ะ มีจิปาถะให้เลือกเลย เพื่อนๆอยากซื้ออะไรก็มาเลือกชมก่อน มันจะมีสองฝั่งนะคะ รบกวนให้เพื่อนๆเดินชมฝั่งแรกก่อน แล้วค่อยอ้อมมาฝั่งที่สองแล้วค่อยเลือกว่าจะซื้ออะไรที่นี่ร้านนี้เขาขายแมลงสองฝั่งนี้ขายแมลงทอดน่าทานมาก อันนี้ก็จะเป็นอาหารอีสานนะคะ อาหารข้าวถุงค่ะ อันนี้ให้เพื่อนๆดู จะเป็นอาหารข้าวถุงนะคะ เข้ามาข้างในคนยิ่งเยอะค่ะ ช่วงเลิกงานคนก็จะซื้อของกลับไปทานที่บ้านส่วนใหญ่นะคะ แต่ถ้าจะนั่งก็นั่งได้ มันจะมีฝั่งท้ายแล้วก็ฝั่งหัว ก็คือถ้าจะมีม้าหินอ่อนให้เรานั่ง สามารถที่จะซื้อแล้วก็มานั่งทานได้ค่ะเพื่อนๆ ใครมาศรีสะเกษอย่าลืมมาเดินชมตลาดโต้รุ่งนะคะ ของเทศบาลเมืองศรีสะเกษค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็ได้กับข้าวก็จะเป็นผัดหมูป่านะคะ แล้วก็ผัดเห็ด ผัดเปรี้ยวหวานหมูป่า เอ้ยผัดเปรี้ยวหวาน แล้วก็ผัดเห็ดแล้วก็ผัดหมูป่าไปทานนะคะ โอเคค่ะเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมบรรยากาศ ไปดูไปชมกันเลยนะคะ บ๊ายบายจ้า